เว้ย
โลโลโลเทส เอาละครับได้เวลาช็อตครับ <laughs> ได้เวลาช็อต อ้าว round one อ่าเรามาดูยกยกแรกครับนี่ อืม อ่าวันนี้ก็บอกว่า อืมแจ้งเกิดล่าสุดที่แจ้งเกิดด้วยการเตะก้านคอนักชกจากเยอรมัน นี่ที่ปัจจุบันบางลาครับเดนเล่พัง วันนี้จะเจอกับโจนาธาน บางทองมวยไทย ยู เอส เอ โอ้ อืม อ่ะ Where's the battle red or blue อ้าวยกแรกครับ อืม โอ้ยดึงนิดเดียวครับเลพังอ่า ปกติจะมีเสียงครับมีเสียงเลพังเลพัง อืม อ่า อ่ามีเสียงนี่ กองเชียร์ครับเลพังเลพัง
ก้านคอก้านคอ
โอ้ยแม่แต่ว่าหนักเกินเอา อ่า โจนาธานครับ ยู เอส เอ อเมริกา อ้าวยาก อืม one two
เฮ้ย
Okay, yes, again, Jonathan and right punch. Ah, left kick, left punch. Ah, ah, right kick, Jonathan. Ah, left punch, body punch. อืมอ่า ยาก นี่ครับแม่วันนี้มาแบบสายพลิ้วครับนี่แข้งขวา อ้าวเจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดนี่หมัดคืน นี่เฮ้ย นี่ อืมโอ้ยเอาละครับมาอยู่ในช่วงปลายยกแรกครับปลายยกแรกมาแล้วครับอ้าวหมดยกครับหมดยก end of round one เอาละครับมาดูยกที่สอง round two ดูดู อ่า อืมเลพังวันนี้ก็บอกว่ามาสู้ครับ อืมอ้าวครับแข้งขวา อ่า คืนด้วยหมัดครับนี่ครับซ้ายครับอืม แม่ วันนี้นี่ตั้งใจครับ ตั้งใจเป็นพิเศษครับเด่นเลพัง อ่าอ้าว อืมหมัดขวา อ้าวโดนหมัดแน่ยังจับลงไปได้ครับ อืม นี่จอมศอกครับยังไม่ได้ใช้ศอกครับวันนี้ครับเลพัง นี่พูดถึงก็มาเลยครับอืม นี่
Let's go, John!
โอ้
สับแม่สับ
โอ้ อ้าวฟาดแทงโอ้ยอ้าว
ศอกศอก
อืม อ้าวครับ แข้งขวาเลพัง อ้าวเฮ้ย อ้าวช็อตนี้ถือว่าสวยครับ อ่าถือว่าทำได้ดีครับเลพังอ้าว อืมอ้าวโจนาธานโจนาธานพานเลพังเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาพาน เออเข้ามาเข้ามา เออมาดิมาดิ เออ forward มาดิ เออเฮ้ยเอา เลพังเลพัง เลพังเอโบไอ้ยักษ์เฮ้ยเสียไป อืม เอาละครับ วันนี้ไม่ง่ายนะครับโจนาธานครับไม่ง่ายครับ เลพังรู้ไปกินดีหมีมาจากไหนครับ อืม อ่าไม่ใช่ง่ายนะครับโอ้ยเสียบซ้ายซับด้วยศอกซ้ายอ้าว เสียบอีกทีอ้าวอ้าวนะครับอยู่ในช่วงปลายยกที่สองครับอืมอ้าวขยับมา ช่วงปลายยกบอลยกครับบอลยกอ้าว round two
Go, let's go.
ลงลงลง โอ้ เอาละมาดูยกที่สามครับ แม่ไม่นี้พอดึกๆนี่เริ่มเกเรทุกทีเอา ยกที่สามรอเพลง อืม อ้าว low kick โชนาธาน อืมอ่า อ่า อ่าเลพังวันนี้มาสู้จริงๆครับ อืม นี่ ได้เทรนเนอร์เฉพาะกิจครับ จุกลี่ครับอัศวินดำศักดิ์มาโนดโอ้โห อ้าวอืมอ้าวนะครับไม่ใช่งานง่ายนะครับโจนาธาน ไม่ใช่งาน ง่ายครับนี่ อืม วันนี้นี่มามา แข้งขวาโอ้โหโอ้โหนี่แหละแม่ อ้าว เกือบจะดีอยู่แล้วครับอ้าว อืมอ้าวเอาไอ้จอยางอ้าวอ้าวเฮ้ย แม่ อ้าว อืม อ้าวขยับขยับ มา มามา อืม โอ้โหครับวันนี้นี่ อ่ะพยายามจะเล่นฐานล่างครับโจนาธานอ้าว อืมเจาะยางครับแหม เลพังบอก no problem no problem อ้าว อืม อ้าวโจนาธานว่าอย่างไรครับโจนาธาน อืม อ้าว โอ้ยสับด้วยศอกครับเอโบ อ้าว อืมอ้าว อืม อ้าวเจอโอ้ and a round three อ้าวยกที่สี่ อืมอ้าวสับด้วยศอกครับอ้าว อ่ายกนี้เร่งเลยครับโจนาธานอืม นี่ ครับโอ้ย อ่า อ่า มากมาครับโจนาธานอ้าว อืม อ่ะผ่านเอโบ แม่กำลังยออยู่เลยโอ้โห อืม All right, it's a turn round four.
That's all, folks.